สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าแม้งมาอัปเดตต้นแก้วมังกรของป้าแม้งนะคะ หลังจากที่ป้าแม้งดายหญ้าให้เขาแล้วก็ทำ ร้านทำ ที่อยู่ให้เขาใหม่เห็นไหมคะป้าแม้งมาทำให้เขาใหม่แล้วก็ดายหญ้า เห็นไหมมาอัปเดตความเปลี่ยนแปลงของเขาสงสัยเขาน่าจะชอบแล้วก็ชื่นใจเนาะเห็นไหม ถอดยอดใหม่นะคะ ตรงนี้ก็เต็มเลยเห็นไหม มีรากถอดรากออกมาเพื่อจะหาที่ยึดแล้วก็ตามข้อเห็นไหมคะ ยอด เต็มเลย ดู <laughs> ยอดใหม่ขึ้นเต็มเลยเห็นไหม น่าจะชอบนะคะที่ป้าแมงทำร้านให้ใหม่นะคะ ทำร้านให้เขาอยู่ใหม่ดูยอดเต็มเลยตรงนั้น ก็ป้าแมงไม่ค่อยมีเวลาเนาะที่ตอนฝนตกตอน ปีนี้ฝนชุก หญ้าขึ้นรกป้าแมงไม่มีเวลาดายหญ้าให้เขาก็เลยพอหมด หน้าฝนป้าแมงก็เลยมาดายหญ้าแล้วก็ทำร้านให้เขาใหม่นะคะ เห็นไหม ยอด <laughs> แก้วมังกรเห็นไหม <laughs> ยอดสวยมากเลย ดู <laughs> เห็นไหมน่าจะดีใจนะคะที่ป้าแมงดายหญ้าออกให้เขาเนาะ เห็นไหมเขาก็ถอดยอด เห็นไหมถอดยอดใหม่ ดู <laughs> ดีใจ ก็คลิปนี้มาอัปเดตนะคะ อัปเดตต้นแก้วมังกรของป้าแมงหลังจากที่ป้าแมงดายหญ้าแล้วก็ทำร้านให้เขาใหม่ โอ้ก็ ประมาณนี้ค่ะ ป้าแมงก็มีตรงนี้อีกนะคะตรงนี้อีก กำลัง ชี้ขึ้นมา ป้าแมงก็อย่างนี้แหละถ้ามีเวลาป้าแมงก็จะทำให้เขานะคะก็จะดายหญ้าแล้วก็ ดูแลเขา ถ้าช่วงไม่สบายก็ทำอะไรก็ไม่ได้ นี่เห็นไหมตอนนี้ก็ ประมาณนี้ค่ะ แก้วมังกรของป้าแมงนะคะ หวังว่าเขาจะเริ่มเติบโตนะคะแล้วก็ ออกดอกออกผลนะคะแก้วมังกรค่ะป้าแมง ปลูกไว้ไม่เยอะนะคะ ชอบกินค่ะก็ทดลองปลูกนะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็มาอัปเดต แก้วมังกรนะคะประมาณนี้ค่ะ ดีใจที่ <laughs> เขาชอบนะแล้วก็เจริญเติบโตค่ะ หวังว่าปีนี้หรือปีหน้าจะได้กินผลนะคะ มีแต่ซื้อเขากิน ทุกปีแหละ ซื้อกินตลอดนะคะแก้วมังกรก็เลยปลูกลองดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ป้าแม้งขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ